สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาดูตัวอย่างการแก้โจทย์ปัญหานะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทฤษฎีโฟตอนของแสงนะครับ อันนี้เนี่ยให้ดูนิยามของโฟตอนนะครับ อ้างอิงมาจากหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็เผื่อนักเรียนอยากลองอ่านทบทวนนะครับ ว่าโฟตอนคืออะไรนะครับ ของภาษาอังกฤษก็เขียนดีนะครับ อันนี้เรารู้ศัพท์หมดแล้วเนาะควอนตัมก็แปลว่า กลุ่มแปลว่าก้อนเนาะนะครับ อันนี้เนี่ยก็หมายความว่าโฟตอนเนี่ยก็คือ unit หนึ่งนะครับของแสงหรือว่าควอนตัมของแสงนะครับ ก็คือเป็นเขาขยายความเนาะว่าเป็นอนุภาคของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ โดยที่มวลนิ่งเนี่ยเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ตัวโฟตอนเนี่ยก็ carry นะครับ carry พลังงานนะครับ carry ควอนตัมของพลังงานนะครับ ก็คือตัวโฟตอนนะก็คือเป็นก้อนพลังงานนั่นแหละ มันก็ carry พลังงานไป โอเคไหมครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างนะครับ รังสี UV นะครับจำได้ไหมครับ UV เนี่ยมีความถี่สูงกว่า visible light นะครับ มีความยาวคลื่น 240 นาโนเมตรนะครับ มันมีความถี่สูงกว่า visible light นะครับ แต่แน่นอนความยาวคลื่นต้องต่ำกว่า เพราะว่าถ้าคลื่นไฟฟ้าความถี่สูงใช่ไหมครับ ความยาวคลื่นจะสั้นใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีความยาวคลื่นนะครับ 240 นาโนเมตรนะครับ ให้หาความถี่ของรังสี UV นะครับ แล้วก็พลังงานของโฟตอนในหน่วยจูล แล้วก็สุดท้ายนะครับ พลังงานของโฟตอนในหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ จะหาความถี่นะครับ หายังไงนะครับ ถ้านักเรียนยังจำได้ตอนที่เรียนเรื่องคลื่นนะครับ ก็ v เท่ากับ f lambda ถูกไหมครับ แต่ในที่นี้นะใช้ c เพราะว่า ปกติถ้าเกิดว่าเป็นอัตราเร็วนะครับ ของคลื่นไฟฟ้าในสุญญากาศนะครับ ก็นิยมใช้ตัว c นะ ซึ่งก็คือ3คูณ10กำลัง8เมตรต่อวินาทีนะครับแลมดาโจทย์ให้มาเนาะ240 นาโนเมตรนะครับ อย่าลืมเอานาโนเมตรออกไปนะครับ นาโนแทน 10กำลังลบ9เนาะ ดังนั้นเนี่ยเราเอานาโนออกไปนะครับทำเป็นเมตรเฉยๆนะครับ ก็เป็น 240คูณ10กำลังลบ9เมตรนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็สามารถหาความถี่ได้แล้วนะครับ ถ้านักเรียนคิดเลขออกมาไม่ผิดนะครับ ก็จะได้ค่าประมาณเท่านี้นะครับ อันนี้ตัดหน่วยให้ดูนะครับ เมตรตัดเมตร เพราะนั้นเนี่ยหน่วยออกมาเนี่ยก็จะเหลือเป็นต่อวินาทีนะครับ ต่อวินาทีหรือวินาทียกกำลังลบ1นะครับ ซึ่งก็เทียบเท่ากับเฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับ โอเคไหมครับ ก็จะได้ความถี่ 1.25 คูณ 10กำลัง5คูณ 10กำลัง15นะครับ 1.25 คูณ 10กำลัง15 เฮิร์ตซ์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูพลังงานของโฟตอนในหน่วยจูลนะครับ แน่นอนโฟตอนเนี่ยมีพลังงานแต่ละตัวนะครับ เท่ากับ hf นะครับ เพราะนั้นเราก็จัดไปเลยนะครับ h คือค่าคงที่ของแพลงค์นะครับ f ก็คือความถี่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ เพราะนั้นเนี่ยตัว h เนี่ยหรือค่าคงที่ของแพลงค์นะครับ เราก็ ทราบอยู่แล้วเนาะ ทีนี้เนี่ยอยู่ที่ว่าเราเลือกว่าเราจะใช้ความถี่ หรือใช้ความยาวคลื่นนะครับ ถ้าใช้ความถี่จากคำตอบข้อที่แล้ว ถ้าความถี่ผิด คำตอบข้อนี้ก็จะผิดตามนะครับ แต่นักเรียนถ้านักเรียนอยากจะ safe นะครับ อยากจะชัวร์ไว้ก่อนนะครับ นักเรียนก็ใช้ความยาวคลื่นจากที่โจทย์ให้นะครับ ก็ใช้ hc ส่วน lambda ไปเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ค่า h เนี่ยหรือค่าคงที่ของแพลงค์นะครับ ก็คือ 6.6 คูณ 10กำลังลบ34 จูลวินาทีนะครับ ส่วนค่า c ก็คืออัตราเร็วของคลื่นไฟฟ้าในสุญญากาศนะครับ3คูณ10กำลัง8เมตรต่อวินาทีนะครับ ส่วนความยาวคลื่นก็ตามนั้นเหมือนข้อที่แล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยคิดเลขมาแล้วเนี่ย ก็จะได้ออกมาเป็น เท่านี้นะครับ อันนี้หน่วยนะครับ ดูนะครับหน่วยตัดหน่วยนะก็คือเมตรตัดเมตร วินาทีตัดวินาทีนะครับ สุดท้ายเนี่ยหน่วยเหลือแค่จูลนะครับ เพราะนั้นเนี่ยพลังงานออกเป็นจูลถูกต้องนะครับ ตรงกับที่เราต้องการพอดีนะครับ เพราะนั้นเนี่ยพลังงานก็จะได้ 8.25 คูณ 10กำลังลบ19 จูลนะครับ ลองคิดเลขดูอีกทีนะครับว่า คิดตรงกันกับผมหรือเปล่านะครับผมอาจจะคิดผิดก็ได้นะครับ ลองดูแล้วกันนะ ข้อ 3 นะครับ ให้หาพลังงานของโฟตอนนะครับ ในหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ ทีนี้เนี่ยเราทราบอยู่แล้วว่า 1 อิเล็กตรอนโวลต์นะครับ เทียบเท่ากับ 1.6 คูณ 10กำลังลบ19 จูลนะครับ จากสไลด์จากคลิปที่ผ่านๆมานะครับ เราสรุปมาเป็นอย่างนั้นเนาะ นะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะ เปลี่ยนพลังงานในหน่วยจูลเป็น EV นะก็ง่ายนิดเดียวนะครับ เพราะข้อที่แล้วเราได้หน่วยจูลมาเนาะ เพราะนั้นเนี่ยง่ายสุดเลยก็คือวิธีแบบเด็กน้อยนะครับ ก็คือวิธีใบตะยางนะครับ 1.6 คูณ 10กำลัง19 จูลนะครับ เทียบเท่า 1 EV เพราะนั้นเนี่ยจากคำตอบข้อที่แล้วเนี่ยในหน่วยจูลเนาะ 8.25 คูณ 10กำลัง19 จูลนะครับ เท่ากับ EV นะครับ เราก็ ใช้วิธีเทียบใบตะยางนะครับ ก็เอา 8.25 คูณ 10กำลังลบ19 ไปคูณ 1 แล้วก็หารด้วย 1.6 คูณ 10กำลังลบ19 เนาะ คำตอบมาก็จะเป็น 5.2 EV นะครับ ก็แค่นี้เองนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ทีนี้เนี่ยมีจุดสำคัญก็คือ เราสามารถใช้สูตรลัดได้นะครับ จริงๆจะเรียกว่าสูตรลัดก็ไม่เชิง เพราะว่าจริงๆใน textbook หลายเล่มนะครับ เขาก็ให้ใช้วิธีนี้เลยนะครับ คือถ้าเกิดว่าเรามี ความยาวคลื่นนะครับ ในหน่วยนาโนเมตรนะ อันนี้ต้องย้ำนะ ต้องเป็นหน่วยนาโนเมตรเท่านั้นนะครับ เราสามารถใช้ สมการนี้ได้เลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราแทนความยาวคลื่นในหน่วยนาโนเมตรลงไปนะครับ ก็จะได้พลังงานออกมาเป็น EV นะครับ ถ้าใช้สูตรนี้นะ ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเรามีพลังงานในหน่วย eV นะครับ อยากได้ความยาวคลื่นเป็นนาโนเมตร ก็แทนค่าในสูตรนี้ได้เลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ทราบว่าความยาวคลื่นเนี่ยคือ 240 นาโนเมตรนะครับเราก็เอามาแทนใส่เข้าไปเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็ได้พลังงานออกมาในหน่วย eV ทันทีเลยนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ และถูกต้องนะครับ ลองคิดเลขออกมาดูซิครับว่ามันได้ตรงกับวิธีตรงๆหรือเปล่านะครับ ถ้าใช้สูตรนี้คำนวณนะครับ ลองดูว่าเลขคำตอบนะครับ จะตรงกับคำตอบของวิธีเทียบปฏิยางหรือเปล่านะครับ ลองไปคิดเลขดูนะครับ เพราะนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่านักเรียนจะมีประสบการณ์ในการทำโจทย์นะครับ เกี่ยวกับทฤษฎีโฟตอนของแสงนะครับ ซึ่งอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เป็นคนเสนอทฤษฎีนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ